ยินดีต้อนรับเข้าสู่ CD Factor นะคะ กับดิฉันอ้วนชุติมาดำสุวรรณค่ะ ทุกท่านต้องเจอเหตุการณ์นี้แน่ๆเลยค่ะในชีวิตนะคะ ก็คือเราจะต้องคุยกับคนที่เราไม่เคยรู้จักมาก่อน หรือว่าคุยกับคนที่เราแค่รู้จักอาจจะไม่คุ้นเคย ต้องอยู่ในวงสนทนาเดียวกัน ทานข้าวด้วยกัน หรือว่าแฮงเอาท์ด้วยกัน คราวนี้ปัญหาก็คือว่าเราจะคุยเรื่องอะไรดีคะกับคนที่เราไม่ค่อยคุ้นเคยนะคะ เทคนิคอย่างหนึ่งที่อ้วนใช้กับตัวเอง แล้วก็อยากจะนำมาแบ่งปันกับทุกท่านก็คือ ลองขอคำแนะนำอะไรบางอย่างกับเขาดีไหมคะ ตัวอย่างเช่นนะคะ อ้วนกำลังจะเปลี่ยนโทรศัพท์มือถืออย่างเงี้ยค่ะ อ้วนก็อาจจะชวนคู่สนทนาของอ้วนเนี่ยคุยว่า พอดีอ้วนกำลังจะเปลี่ยนโทรศัพท์มือถือค่ะ แต่ยังตัดสินใจไม่ได้ระหว่างสองยี่ห้อนี้ ไม่ทราบพอจะมีคำแนะนำไหมคะว่าควรจะเลือกซื้อยี่ห้อไหนดี คนที่เป็นคู่สนทนาของอ้วนเนี่ยนะคะ เขาก็จะสามารถให้คำแนะนำเราได้ อาจจะเป็นข้อมูลความจริงแฟกต์ที่เขามีอยู่ หรืออาจจะเป็นประสบการณ์การใช้งานของเขานะคะ มาแบ่งปันกับอ้วน การชวนคู่สนทนาคุยแบบนี้ค่ะ มันทำให้คู่สนทนาของเราเนี่ยเขามีความรู้สึกว่าเขาเป็นคนสำคัญ เป็นผู้รู้นะคะ แล้วก็สามารถมาแบ่งปันหรือว่าคลายข้อสงสัยกับเรื่องที่อ้วนกำลังสงสัยนี้ได้เขาก็จะมีความรู้สึกว่าเขาเป็นคนสำคัญนะคะกำลังแบ่งปันข้อมูลดีๆให้กับคู่สนทนาหรือว่าให้กับอ้วนฟัง เขาก็จะรู้สึกดีกับตัวเองค่ะว่าเขาเป็นคนเก่ง เป็นคนสำคัญนะคะ ที่จะสามารถหยิบยื่นเรื่องราวดีๆเนี่ยมาไขข้อข้องใจให้กับอ้วนได้นะคะ เพราะฉะนั้นครั้งหน้านะคะ ถ้าไม่รู้ว่าเอ๊ะจะชวนคู่สนทนาเนี่ยคุยเรื่องอะไร ลองขอคำแนะนำหรือว่าขอความช่วยเหลือเขาดูค่ะ เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งในการสร้างความสัมพันธ์ในการสนทนา ฝากทุกท่านนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ทุกๆช่องทางของ CD Factor นะคะ เพราะว่าทักษะการสื่อสารดีมีชัยไปกว่าครึ่ง ขอบคุณมากค่ะ